ข้าวชั้นขยายมาแล้ว ตอนนี้นะวันนี้ลงให้กับกลุ่มแล้ว ผู้ใหญ่ก็จะเอามาดำแปลงนี้ด้วย วันที่13 ธันวาได้ดำเนี่ยแปลงนี้
นะครับเมื่อกี้เราก็ไปดูแปลงนากับผู้ใหญ่มาแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูผลิตภัณฑ์แบบให้เห็นหน้าค่าตากันหน่อยว่ามีตัวไหนบ้างที่เอามาให้ผู้ใหญ่ใช้นะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวแรกเลยครับผู้ใหญ่นี่เลย ยาแมลงนะครับผม ก็ทูแท็ก ที่เอามาให้ลองนะครับผมก็จะไอตัวเนี้ยอย่างที่ผู้ใหญ่พูดไปครับก็จะมีฟิโฟนิล
ฟิโปนิลครับฟิโนบูคาม
กับ ใช่ครับ2ตัวบวกครับผมซึ่งตัวนี้จริงๆมันก็จะออกฤทธิ์ทั้งน็อกแล้วก็ดูดซึมเลยนะครับก็สามารถเอามาป้องกันได้นะครับผมป้องกันก่อนที่จะเป็นเลยแต่ว่าถ้ามีอาการแบบว่าถ้าเราเห็นพวกมีหนอนมาบ้างนะครับผู้ใหญ่เอ๊ะมันเริ่มแล้วอาการเอ๊ะหนอนเริ่มมีปะปลายนะครับบางทีเราอาจจะต้องบวกยาหนอนเพิ่มขึ้นไปซึ่งที่เราเคยเอามาบวกที่ผมเอามาบวกให้ผู้ใหญ่ก็คือไอตัว มิวลิสของผมครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูเป็นมิวลิสยาซองนะครับ
ก็คือชื่อสามัญมัน
อีมาเมกตินเบนโซเอตครับ
เป็นอีมาแมกตีแต่เป็นผง
เป็นผงครับผมตอนนี้ครับก็บวกร่วมเข้าไปเพื่อที่จะให้ยามันอยู่ได้นานขึ้นแต่ไม่ได้นานถึงขั้นแบบว่าผู้บริโภคไม่ได้นะคือให้มันอยู่ได้นานขึ้นหมายความว่าไอตัวหนอนนะครับที่มันจะมากินพวกใบครับหรือว่าไอหนอนตัวเล็กๆที่จะกินใบครับ
ใช่
ก็มันจะได้ตายไปด้วยนะครับอันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมใส่เข้าไปให้
แล้วที่ผู้ใหญ่ชอบจริงๆต้องบอกว่าของเคมแฟกเนาะแถบเนี่ยเราจะเห็นชัดเลยว่า GAP เนี่ยผ่านแน่ๆคือแก๊ปเรามั่นใจว่าเราไป
อ๋อ
เอากข43เนี่ย
ครับ
ไปทำเป็นข้าวสารบริโภค
ครับผม
เราก็ต้องเลือกอย่างนี้แหละบางอย่างนะถ้าเกษตรกรเขาไม่ไปเรียนรู้ไปต่างๆโอ้โหยาแต่ละอย่างบางทีแดงแป๊ดเลยเนาะ
อ๋อสีแดงใช่ไหมผู้ใหญ่
ก็คือสีแดงแถบอะไรอย่างเงี้ยเขา จะปลอดภัยดีหน่อย
อ๋อ
นั่นแหละ
นี่พูดถึง GAP ก็จะมีสีไหนบ้างผู้ใหญ่สีนี้โอเคไหมครับ
โอเคครับสีนี้ได้หมดเลยเนี่ย
อันนี้คาดน้ำเงินได้
ได้หมดเลยนะครับ
อ๋อ
คือเราใช้แล้วยังไงก็มั่นใจได้
ก็มาถึงอีกตัวหนึ่งแรกๆเลยที่เราฉีดกันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ช่วงนั้นเห็นว่าน้ำค้างมันลงเยอะ
เวลาซิน
ใช่ครับเวลาซินกับตัวนี้เลยครับ Two Factor นะครับ อันนี้
ก็กลายไปเป็นสองตัวแต่สามตัวยา
3ตัวยาใช่ครับ
ใช่ไหมล่ะ
เนื่องจากว่าช่วงที่ก่อนหน้านั้นที่จุดประสงค์ที่จะแนะนำใช้ตัวนี้น้ำใหญ่คือว่าช่วงก่อนที่ตัวนั้นมันจะเป็นช่วงของคาบเกี่ยว หนาวกับร้อนแล้วก็ฝนมันชุกด้วยครับใหญ่ช่วงนั้นครับทีนี้ก็เลยเลือกใช้2ตัวนี้มาให้ผู้ใหญ่แบบว่าเอามาลองฉีด
อ๋อ
เพราะว่าช่วงนั้นก่อนหน้านี้มีทั้ง แบคทีเรียก็เยอะ
ใช่
หลายๆเจ้าเลยทั้งไอขอบใบแห้งที่เกิดจากแบคทีเรียแล้วก็ใบไหม้ก็เยอะนะครับก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามันกันได้อย่างทูแฟกเตอร์นะครับก็จะได้ทั้งใบไหม้ใบจูดใบขีดเลยนะครับสำหรับไอตัวเวลาซินเองนะครับตัวเนี้ยมันเป็นยาที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ครับทั้งต้นเลยครับฉีดบนใบลงรากทีนี้มันจะรักษาทั้งท่อน้ำท่ออาหาร
อ๋อหมายความว่ามันเป็นดูดซึม
ใช่ดูดซึมและเคลื่อนย้ายได้ด้วย
เคลื่อนย้ายตัวเก่ง
ครับผมเคลื่อนย้ายแบบว่า
ถ้างั้นแบคทีเรียก็จะตัวนี้จะจัดการได้ดีด้วยดิ
จัดการได้แต่ว่ามันจะได้ระดับหนึ่งผู้ใหญ่เหมือนกับว่าไม่ต้องรอให้เป็นอย่างว่าถ้าข้างแปลงเราเป็นเงี้ยผมก็เลยเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่าแปลงผู้ใหญ่มันยังเป็นไม่เยอะ
อ่า อืม ใช่ อ่า
มันยังช่วยได้แต่ว่า ถ้าในแปลงเราเองครับถ้ามันเราเจอเยอะๆเราก็ต้องเน้นแบคทีเรียเข้าไป
ครับ
อย่างเงี้ยครับ ตรงนั้นเนี่ย ครับผมก็อันนี้ เวลาซินก็จะเป็นยาแบบเคลื่อนย้ายและป้องกันได้เลยจริงๆมันฉีดได้แต่ตั้งแต่ข้าวเล็กเลยครับ
ใช่ ใน1 ลิตรเนี่ยเราใช้ได้ประมาณกี่ไร่
อันนี้ได้ประมาณมัน
สองถังได้ไหมสองถัง200 ลิตรถ้า10 ไร่ครั้งหนึ่งอ่ะ
อันนี้ได้น้ำประมาณ1,000 ลิตร1,000 ลิตรก็จะอยู่ประมาณ 5ถัง
ห้าถัง อ๋อห้าถัง
เฉลี่ยก็
ห้าถังบ้าน ที่เนี่ยเกษตรกรถ้าห้าถังก็ฉีดได้25 ไร่
ประมาณนั้นใช่ครับผม
หนึ่งถังเขาจะได้ประมาณ5 ไร่
อ๋อ
200 ลิตรนะ
ครับสรุปก็อันนี้ประมาณ25ไร่
25 ไร่ได้
ครับผมขวดหนึ่งเขาถั่วเฉลี่ยมาก็ไม่แพงใช้น้อยใช่ครับแต่สำหรับตัวเนี้ยมันจะมียา2ตัวมันจะเป็นตัวแมนโคเซป
ใช้น้อย
แล้วก็ไตไซคาโซนซึ่ง2ตัวเนี้ยจริงๆมันจะได้เชื้อราเกือบทุกชนิดเลยครับผู้ใหญ่ตั้งแต่
อืม
กาบใบเน่า นะครับผม ใบจุดใบขีดสีน้ำตาลแล้วก็ที่เด่นๆของมันคือใบไหม้
อ๋อ
แล้วก็ พวกเมล็ดด่างเมล็ดลายมันก็ได้ครับผม อันนี้ก็กระปุกหนึ่งก็ประมาณ15ไร่
ใช้ได้สามถัง
ครับผม ใช่ครับแต่จริงๆที่มาลองนะอยากให้แบบใช้พอดีอ่ะไม่อยากให้เหลือ
อ่า
10ไร่ก็ใช้ได้ข้าวไม่มีปัญหาเนาะใช่ครับผู้ใหญ่ครับ
ใช่ใช่ แต่ถ้าใช้กับโดรนผู้ใหญ่จะใช้ประมาณขยักไว้หน่อยนึงเนี่ย
ขยับไว้หน่อย
เพราะว่าโดรนเขาใช้น้ำน้อย
ครับ
ใน10 ไร่เนี่ยจะเหลือประมาณสัก60 กว่าลิตรเนี่ยใช่ไหมนะ
อ๋อ
ระบบโดรนเนี่ย
แต่รอบแรกผมก็มาให้ผู้ใหญ่ฉีดโดรนนะครับตัวเนี้ย
ใช่ใช่โดรนมาสองครั้งเออ
ครับผม แต่ปัญหาเรื่องที่ใช้กับโดรนไม่ติดหัวฉีดเนาะฉีดพ่นปกติเลย
เขาไม่ติดไม่ติด ปกติ
อ๋อ
นั่นแหละ
เจ้าของเครื่องไม่บ่น
ไม่บ่น
<laughs> ปกติบางเจ้าครับ ที่ผมจะแนะนำอย่างหนึ่งถ้าจะใช้ยาตัว Two Factor นะครับหรือว่ายาผงตัวนี้ใช้กระโดนนะครับอาจจะเลี่ยงกับ ปุ๋ยที่มีความเข้มข้นเยอะอย่างเช่นพวกปุ๋ยพวกโพแทสเซียมหรือว่า โพแทสเซียมสูงๆหรือว่าแคลเซียมเดี่ยวสูงๆนะครับหรือว่าแม้กระทั่งไอตัวยาที่ผลิตภัณฑ์สำหรับฆ่าเชื้อ บางทีถ้าเราผสมในอัตราที่สูงพวกนี้มันมีประจุ เพราะฉะนั้น มันจะทำให้การตกตะกอนหรือว่าเนื้อยาสูญเสีย คุณภาพได้สูงครับบางทีถึงขั้นอุดตันหัวฉีดเลยครับผู้ใหญ่
อืม ใช่
นี่แล้วตัวสุดท้ายนะครับจะเป็นตัวนี้ครับผู้ใหญ่ที่ให้ฉีด ชุบเมล็ดด่างเมล็ดลายนะครับ
คีราเซอร์
คีราเซอร์ครับผม นี่รู้สึกผู้ใหญ่ก็มีเอามาขายด้วยเนาะ
รับมาด้วย
รับมาด้วยนะครับ
ที่จริงคีราเซอร์เนี่ยก็ คนเริ่มรู้ถ้าคนดูชื่อสามัญเขาก็จะเห็นว่าเหมือนกับตัวดังๆตัวอื่น
ใช่ครับผม ครับ ก็อันนี้ได้ค่อนข้างเชื้อราค่อนข้างหลากหลายเหมือนกันแต่ว่าจะตัวนี้จะไม่ค่อยเด่นใบไหม้เท่าไหร่ครับผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นผมเลยเอาตัวทูเฟกเตอร์มาให้
ใช่
ตัวนี้จะเด่นคือเมล็ดด่างเมล็ดลายแล้วก็
แต่
กาบใบเน่า นะครับ
มันสุกสวยดีตัวนี้
ครับผม
ทีนั้นนะใช้ได้
สุกเสมอใช่ครับ
สุกดี สีสวย อันนี้ก็ได้ประมาณ2ถังเหมือนกันมันได้ประมาณ10ไร่เนาะ
2 10 ไร่ได้ครับ
ใช่เนาะก็คือ250ซีซีต่อน้ำ
แต่ ครับ
200ลิตรคนนี้คือ500ซีซี
ใช่ครับผมก็นี่ก็จะแปลงข้างหลังนี่ก็จะเป็น มีวิธีกรรมวิธีในการทำแบบมาตรฐาน GMP
JP
ทุกขั้นตอนนะครับกข43ข้าวน้ำตาลน้อยนะครับผมบวกกับผลิตภัณฑ์นะครับของเคมแฟคที่ผู้ใหญ่แนะนำไปว่าคาดเหลืองคาดน้ำเงินนะครับซึ่งสามารถใช้ ในกระบวนการผลิตข้าวเพื่อป้องกันกำจัดพวกโรคแมลงนะครับตามมาตรฐานของ GMP ได้นะครับผมนะครับก็วันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับผมเดี๋ยวท่านใดนะครับที่ชมFacebook หรือว่า YouTube ของบริษัทเป็นแฟนเพจของบริษัทเคมแฟคนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้ง เดี๋ยวผมจะใส่ ลิงก์ Facebook ผู้ใหญ่นะครับกับเบอร์โทรเข้าไป
ได้ ใช่
เผื่อว่าอาจจะมีนะครับแฟน ของทางบริษัท สนใจอยากกินข้าวน้ำตาลน้อยนะครับอาจจะขอเป็น เผื่อผู้ใหญ่จะขายเป็นข้าวสารนะครับผม
ใช่
ส่งไป
ครับบางท่านอยากจะได้เมล็ดพันธุ์
นะครับ ครับ
เอาไปขยาย
ครับ
หรือจะเอาไปปลูกไว้กินเนี่ย
ครับผม
ก็ให้ติดต่อมานะครับเพราะว่าของเราแปลงเนี่ย เป็นเม็ดพันธุ์บริสุทธิ์แน่นอนเพราะว่าเราได้พันธุ์ดีมาปักดำมันไม่ใช่นาหวาน
ครับผม
ปักดำถอนหลังร่องตัดพันธุ์ปน
ครับ
เรียบร้อย
นะครับ
สะอาดบริสุทธิ์
ถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะนะครับใส่ลิงก์กับเบอร์โทรของผู้ใหญ่ไว้นะครับก็สามารถกดติดตามได้หรือมาติดต่อมาผ่านผมก็ได้นะครับน้องน็อตนะครับพนักงานส่งเสริมของบริษัทเคมแฟคนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่นะครับผม ที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับมาให้ความรู้นะครับ กับผมเองนะครับแล้วก็กับ แฟนเพจของบริษัทเคมแฟคนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ